มาต่อกันที่ข้อที่ 6 เลยนะครับ ข้อนี้จะเป็นเรื่องของจำนวนจริงเหมือนเดิม ก็ยังไม่พ้นเรื่องจำนวนจริง แต่จะเป็นจำนวนจริงในรูปแบบของพหุนามนะครับ มาอ่านโจทย์กันมา โจทย์เนี่ยให้ px มาเป็นตัวยาวๆตรงนี้แหละ อันนี้คือ px เป็นพหุนามของจำนวนจริง ซึ่งมี x เท่ากับ 2 เป็นรากของ px ถ้า px หารด้วย x กำลัง3ลบ x เหลือเศษลบ 6x กำลัง2บวก 15x ลบ24 แล้ว a บวก b มีค่าเท่ากับเท่าใด ข้อนี้นะครับ เหมือนจะต้องหารยาวใช่ไหม แต่ว่าพี่ไม่อยากให้หารยาวเท่าไหร่ พี่อยากให้ทำแบบนี้ เราลองมาสังเกตสิ่งนี้ดูบ้างนะครับ ถ้าพี่เขียนว่า 8 หาร 3 เนี่ย มันก็คือ 2 เศษ1ส่วน3เป็นจำนวนคละเนาะ หรือก็คือเขียนในรูปใหม่ รูปการบวกเป็น 2 บวก 1ส่วน 3 ตัวนี้คือตัวตั้ง 8 คือตัวตั้งหารด้วย 3 ดังนั้น 3 คือตัวหาร 2 เราคือผลหาร 1 เราคือเศษจากการหาร เอ้ย ไม่ใช่ 1 สิ ตอนนี้เศษ 2 เนาะ พี่เขียนผิดขอโทษ ดังนั้นถ้าพี่เอา 3 ย้ายขึ้นไปคูณใหม่ คูณก้อนนี้นะ พี่จะได้เป็น 8 เท่ากับ 3 คูณ 2 บวกด้วย 2 ถูกไหม มันคืออะไร มันคือตัวตั้งเท่ากับตัวหาร คูณผลหาร บวกด้วยเศษ ถ้าในเรื่องของทฤษฎีจำนวนก็จะเขียนในรูปแบบ a เท่ากับ b q บวก r เมื่อ a คือตัวตั้ง b คือตัวหาร q คือ quotient คือผลหาร r ก็คือเศษ remainder แต่ถ้าเป็นในเรื่องของระบบจำนวนจริงพหุนาม เขาจะเขียนใหม่เป็น ax เท่ากับ bx คูณด้วย qx บวกด้วย rx อันนี้คือการเขาเรียกว่าขั้นตอนวิธีการหารของพหุนาม หรือ division algorithm ซึ่งถ้าเราเขียน ax แทนด้วย px พี่เขียน px นะ เท่ากับ x กำลัง4ลบ ax กำลัง3ลบ 7x กำลัง2บวก bx ลบ24 เท่ากับ bx คูณ qx บวกด้วยเศษ ซึ่งโจทย์ให้ข้อมูลมาว่า x เท่ากับ 2 เป็นรากของ px นั่นคือ x ลบ2หาร px ลงตัว หลายคนงงว่า เอาพี่ อันนี้พี่เขียนอะไรของพี่ อันนี้พี่เขียนที่พี่เขียนก็คือเรียกว่า สัญลักษณ์แทนการหารลงตัว เช่นพี่เขียนว่า 2 หาร 4 ลงตัว 3 หาร 6 ลงตัว 9 หาร 90 ลงตัว ถ้าหารไม่ลงตัวพี่จะเขียนเป็น 10 หาร 15 ไม่ลงตัว 20 หาร 2 ไม่ลงตัว อะไรอย่างนี้ อันนี้คือสัญลักษณ์การหารลงตัว เนื่องจากว่าเราได้ว่า x ลบ2เนี่ยหาร px ลงตัว เราจะได้ว่าถ้าเราแทน x ไม่ยังไม่อย่าเพิ่งแทน พี่จะเขียนเป็น px เท่ากับตัวหารคือ x ลบ2เนาะ คูณด้วย qx บวกด้วย rx พี่ลองแทน x เป็น 2 จะได้เป็น p 2เท่ากับ2ลบ2เป็น 0 แสดงว่าก้อนนี้ตัดกันเหลือ 0 ก็เป็น 0 บวกด้วย r 2ซึ่งเขาบอกว่า x ลบ2หารด้วย px ลงตัว ดังนั้นเศษของมันก็ต้องเป็น 0 นั่นก็คือ r 2ต้องเป็น 0 จึงเป็นที่มาว่า ถ้า px ถ้า x ลบ c นะ หาร px ลงตัว แล้ว pc ก็ต้องเท่ากับ 0 ก็คือแทนค่า c ลงไปอ่ะ ก็คือแทนค่าที่ทำให้ก้อนนี้กลายเป็น 0 นั่นก็คือ x เท่ากับ c ลงไปใน px ก็จะได้ว่า pc เป็น 0 เมื่อ x ลบ c หาร px ลงตัว แต่ถ้าเกิดว่าหารไม่ลงตัว พจน์ของ rx มันจะไม่หายไป มันจะไม่เป็น 0 เช่นกรณีอันนี้ที่เขาบอกมาว่า x กำลัง3ลบ x ไปหารเขา ก็คือพี่เขียนใหม่เป็น px เท่ากับ x กำลัง3ลบ x คูณด้วย qx สักตัว บวกด้วย r เราคือโจทย์ให้มาเป็นลบ 6x กำลัง2เนาะ บวก 15x ลบ 24 อันนี้คือ rx ของเรา ทีนี้เราลองแทน x ด้วยอะไรก็ได้ที่ทำให้ก้อนนี้เป็น 0 เพราะว่าก้อนนี้จะได้ถูกตัดออกไป ซึ่งก้อนนี้เป็น 0 ก็ต่อเมื่อก้อนนี้เป็น 0 อีกทีหนึ่งเนาะ ก็คือจะเป็น 0 ก็ต่อเมื่อ x กำลัง3ลบ x เท่ากับ 0 ซึ่ง x เราเป็น 0 1 หรือลบ 1 ก็ได้ เดี๋ยวพี่ลองแทน x เป็น 1 ก็คือ p 1ก็จะเท่ากับ 0 เนาะ ก็นี่กลายเป็น 0 บวกด้วยลบ6บวก15ลบ24 เท่ากับ ลบ15อันนี้พี่หามาให้ละ <laughs> แอบคิดนานเพราะว่าพี่แอบดูโพยอยู่ แล้วทีนี้ คือ พี่เอา1ตัวเนี้ยไปแทนใน px อันนี้ก่อน ซึ่ง p1 ตัวนี้ก็คือ1ลบ a ลบ7บวก b ลบ24สองสมการนี้จับเท่ากัน พี่ก็จะจัดรูปออกมาได้ว่า b ลบ a ของพี่อะเท่ากับ15จริงๆมันเหลืออีกสมการหนึ่งที่เรายังไม่ได้หา ก็คือสมการของไอ้ก้อนนี้ ก็คือแทน p แทน x เป็น2จะได้ว่า0เนี่ยเท่ากับ แทน x ใน2ลงตรงนี้นะ แทน x เป็น2ลงนี้ก็คือ16ลบ 8a ลบ16ลบ 8a ลบ28บวก 2b ลบ24พี่จะรูปใหม่ได้ว่าเป็น b ลบ 4a เท่ากับ18พี่มี2สมการอยากรู้2ตัวแปร ก็เพียงพอแล้ว พี่เอาสมการ2ตัวนี้มาหาค่า a กับ b ได้ว่าพี่ได้ a นะเป็นลบ1แล้ว b เป็น14หาเป็นเนาะ แล้วโจทย์ถามว่า a บวก b เป็นเท่าไหร่ก็ตอบ13ได้เลย ชิวๆ จิบจิบจอยจอย หวานหวาน netsat ไม่หวาน แต่พหุนามหวาน หรือเปล่า เออ